นะครับผมครับในหลาย ๆ มุมบางอย่างเนี่ยก็จะใช้ตัว Oppo Find N3 Flip เนี่ยเป็นการถ่ายรูปจริง ๆ ด้วย แล้วก็อยากให้ทุกคนลองไปใช้กันมาก ๆ เพราะว่า Quality กับสิ่งที่ออกมาได้แบบจากตัว Oppo N3 Flip เนี่ยคือดีจริง ๆ และดีมาก ๆ ครับ โอ้ โอเคพร้อมกันครับ
หมดเลย อยากถ่ายในแบบไหนเปล่าโอ้โหโอ้ย
อ่ะพี่จ๋า
มาครับ
งานวันนี้งาน Flip Fan Fest
วันนี้ก็คือยิ่งใหญ่มากกับนี่ครับผมเป็น Flip Fan Fest นะครับ กับทาง Oppo นะครับผมเป็นรุ่น N3 Flip นะครับครับผม
ความพิเศษวันนี้มีอะไรบ้างกับกิจกรรมของแฟนเพจ
ก็จะเป็นกิจกรรมที่ไปเจอกับแฟนๆทุกคนเนี่ยแหละครับผมแล้วก็จริงๆก็จะมีตัวแพ็กเกจพิเศษชื่อว่า The Golden Life ครับผมข้างในก็จะมีทั้ง magazine มีทั้งตัวโทรศัพท์ Oppo เนี่ยแล้วก็จริงๆมีตัวแบบว่าความพิเศษในนั้นก็คือมีลายเซ็นของพี่ด้วย
รูปพีพีข้างหน้าสวยมากนะ
สวยมากชอบมากครับ ก็จริงๆเป็นคอนเซปต์ที่ถ่ายกับทาง Oppo เนี่ยนะครับว่าให้แสดงเห็นว่าแบบ Oppo Flip เนี่ยมันเลิศปังขนาดไหน
อ่า
ฮะ
ภาพแล้วมันสวยมันจึ้ง
มันจึ้งมันสวยมากับกล้องที่ดีกว่า พับกับกล้องที่ดีกว่าครับผม
แต่วันนี้ชุดสวยงามโดดเด่นมากเลยอะค่ะ
เป็นชุดง่ายๆอีกแล้ว
ได้มาก
มากับคอนเซปต์แบบสีทองครับผมก็แบบว่าก็เลยแบบ ทองขึ้นมานิดนึง
รุ่นนี้มีความโดดเด่นยังไงครับพี่
รุ่นนี้ใช่ไหมครับผมก็จริงๆก็คอนเซปต์ที่บอกเลยครับว่ากับพับกับกล้องที่ดีกว่าก็หมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยโทรศัพท์ Flip เนี่ยของทาง Oppo มีกล้องที่มันดีมากจริงๆ แล้วก็ตัวเซลฟี่เนี่ยมีระบบเป็น Ultra Wide นะครับผมก็อยากให้ทุกคนลองไปลองใช้กันจริงๆ Oppo อยู่กับพี่มาประมาณโอ้โห5-6 ปีแล้ว ตัวนี้เป็น Flip ตัวแรกของพี่เลยได้ที่ได้มาก็คือแบบตื่นเต้นมากๆครับ
อย่างพี่ว่ามันตอบโจทย์พียังไงบ้างในการใช้งานอะไรอย่างนี้
คือพี่พกรุ่นนี้ไป fashion week ตลอดนะครับหมายความว่าทุกครั้งที่ไป fashion week เงี้ยเราเพราะว่า space ที่มันแคบใช่ไหมครับหมายความว่าเรานั่งแค่ชิดอย่างเงี้ยแล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ้าสมมติเราถ่ายอย่างเงี้ยบางทีแขนเราไปแบบบังเขาหรืออะไรเขาแต่เรามี Flip ตัวเนี้ยเรายกขึ้นมาอย่างเงี้ยก็คือได้เลยแล้วคือเราก็สามารถแบบ record จากตรงนี้ได้เลย
พับได้มากขึ้นถึงเป็นล้านครั้งแล้ว
ใช่พับ1 ล้านครั้งก็ไม่พัง พังครั้งที่1 ล้านหนึ่ง
<laughs> ยังไงก็ไม่พัง
อ๋อไม่พังแน่นอน
ที่เลขเด็ด
อ่า
ยังไงบ้างคะวันนั้น
เล่นเกมเล่นเกมเฉยๆแล้วคราวนี้เขาให้เขียนเลขอะไรเงี้ยครับแล้วก็เลยเขียนเลขไปตามที่แบบเรา คิดไว้ในหัวอะไรเงี้ยเพลินถูกหวยพอดี เขาถูกหวยกันหมดเลยทั้งทีมก็ดีใจกับเขาด้วยครับ
รู้สึกว่าคือช่วงนี้คือเราแบบ
ทำอะไรก็ขึ้นเนอะ
ทำอะไรก็ขึ้นหรือเปล่า
ไม่ได้เราพูดอย่างนี้ไม่ได้ เราต้องแบบว่า ยังไงดีอะ ทำยังไงก็ ขอให้ทุกคน happy ละกันครับผม
แต่ครั้งหน้าเขาขออีกเหรอคะ
เออ
อะไรนะครับ
ครั้งหน้า
ข้างหน้าเขาขออีกเป็นไง
หนูขอบ้างหนูอยากได้ฉายาดารา
ปีใหม่ แบบไหนดีคะ
ปีนี้ฉายาปีนี้ต้องมา
อะไรนะ ฉายาปีนี้พี่ต้องได้
วอนให้พี่นักข่าวนะตั้งแต่
ให้พี่นักข่าวตั้งฉายาดาราให้พี่หน่อยได้ไหม
แล้วถ้าพี่จะตั้งให้ตัวเองพี่จะตั้งว่ายังไง
ไม่รู้เหมือนกัน
แฮชแท็กพีมาทำไม
แฮชแท็กมาทำไม
มาทำไมมาทำบุญ ที่ไปทำบุญครับผม
สนุกไหมคะคลิปนี้
สนุกครับก็ถือว่าได้ไปพบเจอประชากรประเทศเชียงใหม่ชาวประเทศเชียงใหม่ครับผม
มันแตกต่างจากที่กรุงเทพไหมพี่พีพอไปเจอมันแตกต่างจากที่กรุงเทพไหมพอไปเจอประชากรที่นู่น
ดีใจ ก็คนละวายนะครับผมจริงๆด้วยอากาศด้วยที่นู่นนะมั้งมันเลยทำให้คนแบบออกมาจอยกันเยอะคนทำ activity กันเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วแบบได้เจอได้เห็นแบบเขาใช้ชีวิตจริงๆแบบคนเมืองเชียงใหม่เขาใช้ชีวิตกันยังไงอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเอ้ยก็สนุกดีก็มีโอกาสเดี๋ยวจะกลับไปเยือนประเทศเชียงใหม่อีกรอบครับ
แต่ผมต้องไป on tour เช็คกระแสเลย
เออ
ว่าที่อื่นๆเป็นยังไงบ้างเขาจะแบบอะไรยังไงกันบ้าง
ประเทศไทยมีกี่จังหวัดนะแม่77พี่จะไป77จังหวัด
ซ้อมไปให้ดี
ครับ
ทุกคนรอนะ
เดี๋ยวทุกคนรอนะพี่
ได้ครับ
สปอนเซอร์นะคะคนที่เขาไปเที่ยวต่างประเทศแล้วเราไปเชียงใหม่เนี่ยสปอนเซอร์เรา
สปอนเซอร์คือยังไงฮะ
เราเหนื่อยมากมากเราทำงานให้เขาให้
เออ
budget เราไป
ก็ขอให้เที่ยวสนุกละกัน ได้ข่าวว่าไปเล่นกับหมงกับหมาด้วยนี่ อากาศหนาวนี่
อันนี้คือเช็คตลอด
อะไรนะครับ
อันนี้คือเช็คหรือเขาส่งมา
เช็คตลอด
ก็มีเช็คตลอดไหมหรือว่าส่งมาก็ดูใน IG พร้อมพี่ๆทุกคนเนี่ยแหละครับผม
มีฝากซื้อของขวัญอะไรของอะไรไหม
ของขวัญละครับ ฝากซื้อของก็ไม่อยากฝากเขาก็แบบอยากให้เขาไปเที่ยวอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เขาไปเที่ยวธรรมชาติด้วยครับผมก็เลยไม่ได้ฝากซื้อของอะไรเป็นพิเศษ
ฝากถึงน้องๆนิดนึง
กับน้องๆด้วยจริงๆเห็นน้องๆมาตั้งแต่เป็น trainee อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บางคนอย่างเงี้ยในระหว่างที่พี่ยังอยู่นาดาวพี่ก็ได้มีโอกาสเห็นน้องๆมาตั้งแต่ตอนนั้นอะไรเงี้ยตอนนี้เห็นน้องๆเติบโตมีความสามารถแล้วก็เก่งจริงๆทุกคนเก่งจริงๆครับผมดีใจด้วยที่จะได้เดบิวต์ในฐานะศิลปินวงบัสนะครับผมแล้วก็ขอให้น้องๆทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จมากๆครับ
วินาทีที่เห็นรูปเราแปลอักษรภาษาจันทร์เป็นไงพี่
ก็ดีใจนะครับดีใจแต่ว่าเหมือนรูปที่เห็นน่าจะเป็นรูปประมาณ2 ปีก่อน4 ปีก่อนเลยสักอย่างเนี่ยแหละครับผมก็ดีใจครับดีใจมากๆที่แบบเหมือนครั้งหนึ่งเราเคยไปนั่งตรงนั้นเนาะแปลอักษรวันนี้เราได้กลับมาดูตัวเองอยู่ตรงนั้นก็ดีใจมากๆครับก็ภูมิใจในความเป็นชาวอัสสัมชัญค่ะ
โอเค ขอบคุณครับ